โอ้นี่ครับวันนี้เราอยู่กันนะผม Anime RNG นะครับผมอ๋อก็ part ที่แล้วผมเคยเล่นเอ่อ Sol RNG ไปแล้วนะก็รอบนี้เรามาเล่น Anime RNG Anime RNG กันนะครับผมก็รู้นะครับทุกคนว่าคนอย่างผมอะดวงมันแบบว่าดวงมันอาภัพอะ <laughs> มาจัดเลยนะไป ไป Anime RNG ดูดิได้อะไรบ้าง นะ เอ็นมา เอ็นมาเมนเหรอว้าวอุ้ยนี่มันนี่มันวันพีชหรือเปล่าฮาคิมันอะ ก็หล่อเท่โอ้โหเป็นไงโอ้โหมามาเริ่มแรกก็ดวงดีแล้วฮะ เออเห็นแววว่ะเห็นแววว่าจะรวยเห็นแววว่าจะดีว่ะเก็บได้ไหมอะเนี่ย storage เก็บยังไงวะ อืมมาสุ่มต่อไม่รอแล้วนะ คลาสสิกเบื่อ ไม่ต้องสนดวงเรามาอยู่แล้วโอ้คลาสสิก โอ้โหมาตรงไหนวะ ปื้อกระไปคลาสสิกอัลมามาเนาะอะไรนักเรงวะ คลาสสิกโอ้ย บงก็ไปคลาสสิกเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอ้ดวงโคตรกระโปงเลย โอ้เอาดีๆโอ้โหสภาพเริ่มเริ่มดวงอาภัพแล้วเริ่มไม่ใช่แล้วโอ้ อะไรของมันเนี่ยดีๆดี โอ้ดีๆหน่อยดี เฮ้ยอันนี้เปล่าเดกูเปล่าไม่ใช่นั่นเดกูนะเอาคลาสสิกมันมี auto roll เปล่า auto นี่ไงมีนี่หว่า เดี๋ยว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 ดิโอ้โหกดผิด คอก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 สวัสดีครับพี่ชายเราเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยหัวโล้นเหมือนอะไรทำไมไม่ได้คลาสสิกวะเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยทำไมดวงมันเป็นพันนี้ล่ะนี่ เวิร์กช็อปอ๋อ มีแบบนี้ด้วยบานบานบาน อยู่เป็นเรื่องวะอืมแต่ละอันนี่น่าจะยากแน่เลยอ่ะก็ดูดิผมมันได้แต่คลาสสิกคลาสสิกอะไรไม่รู้ของมันอ่ะโอ้ ดวงอย่างกำอืมสองอันนี้น่าจะง่ายนะผมว่าไซยาไซยาเทลเนี่ยไซยาเทลอะไรเนี่ยคลิปก่อนมาปุ๊บปุ๊บครบกลับกลับไปก็บูจักระฮะขาดบูจักระ โอ้โหบูจักระดีดีดีอืมคลาสสิกอย่างชอบเลยแบบเนี้ยเกลือตลอดโอ้โหทำไมเนี่ยพี่ อืมนั่นเลยเอาเอาเอาก็ไปเอาอีกดีเฮ้ยบูจักระนี่ไงนารูโตะแอดไปต่อไปก็ซากุระแล้วก็ไฟเบนเดอร์ไฟเบนเดอร์นะครับซากุระเอามาดิแล้วก็ไฟเบนเดอร์เอามาเร็วโอ้โหดูทรงน่าจะยากนะ ดีๆหน่อยพี่ดีๆหน่อยผมไม่ตลกด้วยนะไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับเนี่ยโอ้คลาสสิกโอ้โห ดีๆหน่อยพี่โอ้โหไฟเบนเดอร์รู้จักเปล่าไฟเบนเดอร์เอาไหมผมดี โอ้โหตาภาพอย่างนี้เลยนะคนมันดวงเออไม่ใช่บูจากเขา นะคะ ก็หล่อเออ ดีๆหน่อยพี่ ไม่ใช่บูโอ้โหซากุระพี่เอาไหมผมทีได้ไหมพี่อยากกวนทีนโอ้โหกวนทีนยังวะ ก็ดวงก็อาภัพเช่นเคยนะผมเล่นแบบแนว RNG หรือว่าแนวสุ่มอะไรต่างๆผมก็จะดวงอาภัพแบบนี้คือเป็นราชาเกลือภาคเป็นราชาเกลือเปล่าน่าจะใช่นะเป็นราชาเกลือแน่นอนเลยสภาพขนาดเนี้ย โอ้โห โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเขาหล่อเท่แล้วอ่ะเฮ้ยไฟเมเดอร์มาแล้วมาแล้วแล้วก็ซากุระซากุระน่าจะยากนะครับผมว่าซากุระเอาซากุระมาให้ผมเดี๋ยวนี้แล้วก็มันก็ไฟเมนเดอร์อีกสองอันนะถ้าฟังคำสั่งนี้เรื่องก็เอามาให้ฉันด้วยไม่ใช่บูจากปลานี่มันเออเปล่า โอ้ดูเพื่อนนี่ส่งได้โอ้โหโคตรเท่ ไม่ใช่แล้วผมว่าแบบแบบนี้มันเล่นผมแล้วแบบนี้มันเล่นผมแล้วแบบนี้มันมันมันเล่นผมจัดแล้วเนี่ยคลาสสิกอะไรของมันครับเนี่ยหาอะไรเลยเนี่ย Darkness สองอันติดมันมันคืออะไรครับเนี่ยมันมันคืออะไร Darkness สองอันติดเนี่ยโอ้โหนี่ก็ได้แต่คลาสสิกคลาสสิกแล้ว โอ้โหสภาพวิ่งเล่นแล้วนะโอ้โหโอ้โหสภาพเนาะอืม Green Charger อัลมะอืมคลาสสิกนี่คือผมจะดวงแบบนี้ไปทุก map ไม่ได้นะเฮ้ยขอร้อง โอ้โห โอ้เพื่อนโคตรเท่อะโอ้เท่กันจังเลยดูผมดิ Darkness อะไรก็โอ้โหพอไม่ใช่ Darkness ก็ได้แต่ Green Charger อะไรก็ไม่รู้ของมันเพื่อนโคตรเท่อะดูดิโอ้หนึ่งในสองล้านห้าเลยเหรออ่านว่าอะไรอะ ฟาเรนเอนเจลเหรอฟอเรนฟาเรนฟาเรนเอนเจล โคตรหล่อเท่อะ ดูของผมดิ โอ้โห ทำไมฉันเป็นดวงอย่างนี้วะ เฮ้ย เริ่มมาแล้ววะ ดวงเริ่มมาแล้ววะ แค่นี้ดวงเริ่มมาแล้ววะเพื่อนแต่ผมต้องการไฟแบนเดอร์ไฟแบนเดอร์อีกสองอันไม่ก็ซากุระหนึ่งอันก็ได้โอ้ นี่ฟังไม่รู้เรื่องเหรอวะ โอ้โหฟังภาษาคนเป็นภาษาอะไรไม่รู้เลยแบบเนี้ย เฮ้ย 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 Golden Hero ว้าว ว้าวหนึ่งในหนึ่งร้อยเลยว้าว ว้าวโคตรหล่อเท่ เฮ้ยแบบมันได้ยินคำขอผมไง ขอบคุณครับที่ให้มานะ แต่ว่า ผมต้องการอย่างหนึ่งที่มันเรียกว่าไฟแบนเดอร์จะเอาไปไฟแบนเดอร์จะเอาไปฟาบฟาบอะไรล่ะคราฟดิคราฟไอเทมลิ้นพันจัดเลย มาถ้าไม่ได้ผมพอแล้วทำไมเนี่ยดีพี่ชายโอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหืออะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหโคตรเท่กับผมนี่ไม่มีอะไรเลยนะ เรือขนาดนี้เจ๊ผมทำไงเรือบักก็ไม่มีเนี่ย อืม อืมอะไรวะเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ยไอ้แบบนี้ต่อยกับผมปะต่อยกับผมไม่จีมอ่ะ โอ้ไม่ใช่เลย ไฟแบนเดอร์ เอามาหน่อย นะ อืมปะตึง ไฟแบนเดอร์ มา ลุ้นจัดโอ้โห นี่ผมส่งไปกี่โลแล้ว เฮ้ยไปไม่ได้เอามามา มามามา ขาดอีกอันเดียวซากุระอีกอันหนึ่ง ซากุระไม่ได้ ผมหมุนไปร้อยกว่าโลแล้วได้อะไรพีก็ไม่รู้ โอ้น้อยใจเลย ดีๆหน่อยโอ้โหคลาสสิก โอ้ ไม่นะ มันต้องมันเป็นอย่างนี้ดิเฮ้ย โอ้โห ทำไมตอนเปิดคลิปมามันดีจังเลยทำไมตอนกลางๆคลิปมันเป็นซะอย่างเนี้ย มันเป็นอะไรมากไปไหนนะ ฮะ เฮ้ยตะกี้เห็นซากุระแวบๆซากุระอันเดียวกับเอ่อไฟเบนเดอร์อีกอันเดียว ตอนนี้คือจบ ตามนั้นคือจบนะคะเฮ้ยโอ้นึกว่าจะเล่นซากุระตะกี้โอ้ ตะกี้เลยนะเรื่องที่พัน คลาสสิก โอ้ บูชากระ โอ้ เริ่มท้อใจแล้วนะ เริ่มท้อใจแล้วนะ เป็นไงโอ้โห part แรก part แรกก็เบื่อมาอย่างนี้ตลอด โอ้โหก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบแล้วก็สนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง First Z two เนี่ยนะครับผม ไปแล้วบุยบุยอิ้ว